สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทมาแล้วมาแล้ว วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 ขอให้ท่านมีความสุขกับวันดีๆ จริงทุกวันมีความหมายค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เอฟผ้าไหมนะคะผืนนี้เป็นลายกระแสปีนะคะ ซึ่งเป็นมีเจ้าของแล้วจากกรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวจะนำไปอาบน้ำยาค่ะ นี่ค่ะที่แย่งกันเลยค่ะโทรมานะคะไกด์แพทลงพื้นที่ที่อำเภอศรีขอรภูมิค่ะ สีธรรมชาติสวยมาก นี่ค่ะ แล้วก็ผืนที่2นี้ก็คือ F จาก อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ผืนนี้ก็จะส่งถึงกรุงเทพเช่นเดียวกันค่ะ เป็นลายประกาศรอบค่ะ ขอบคุณที่ รีบ F มาภายใน 2 นาทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ติ้งนองติ้งนอง ต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวท่านใดให้ไวนะคะ ให้ชมตัวอย่างก่อนแป๊บเดียวนะ แล้วใครที่ทักเข้ามาก่อน ในการที่จะ ขายผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติอีก 3 ผืน ราคาเท่ากันเลยค่ะ ให้คือ 2,600 บาทรวมอาบน้ำยา แล้วก็ส่งถึงบ้านท่านนะคะ ปกติราคาผ้าไหม 2,500 แต่ว่าคิดอาบน้ำยาแล้วก็ส่งจัดส่งให้ท่าน นี่ค่ะ แป้วให้เห็นแป๊บเดียว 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 แล้วพบกันในคลิปหน้ากำลังจะตัดต่อให้ อันนี้ผืนนี้เดี๋ยวจะนำไปอาบน้ำยา เพราะว่าการอาบน้ำยานี่เป็นร้านที่ครบวงจรเรื่องการอาบน้ำยา เพราะการอาบน้ำยาเป็นการล็อกสีผ้าไหมให้สวยงาม แล้วพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดถูกใจ อย่าลืมกด subscribe หรือว่า กดติดตามนะคะ เข้าไปที่คลิกคำว่า YouTube จะเจอคำว่าวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพท แล้วก็ไปกดติดตามแล้วก็เลื่อนไปกระดิ่ง อันบนสุดท่านจะได้รับชมทุกคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์และก็คนสุรินทร์เหลา คนสุรินทร์นิยมพูดท้ายคำจะมีคำว่าคนสุรินทร์เหลานะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าใครชมก่อนใน 3 ผืนนี้ ได้รับการอะไรนะ ได้สิทธิ์ก่อนเลยค่ะนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า เพราะว่าเรามีเก็บเงินต้นทางก็คือโอนเงินก่อน แล้วก็ปลายทางอยู่ที่ท่านจะเลือกตามใจคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทพบกันในคลิปหน้าค่ะ ติ้งนองติ้งนอง ให้ไวให้ไวนะจ๊ะกำลังตัดต่ออยู่จ้า